อ๋อทางเชื่อม
นี่มันตามไหมอะ
ไม่หรอ
แย่ขังกูเลย
เฮ้ยไฟสีแดงอุ้ยชิบหายแล้วมินวิ่ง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 มินวิ่งวิ่ง
ไฟสีแดงหนีหนีไฟแดงหนีไฟเฮ้ย
มินวิ่ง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 มินวิ่งเฮ้ยเจอแล้วเจอกุญแจแล้วเจอเจอเจอ กลับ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 
กลัว
เฮ้ยโ
ทางนั้น
มินมินกลับฮัล
ย
ไหนอะ
โหล
เฮ้ยกลับมากลับมาทางเดิม
โอ้เห็นแล้ว
โอ้อะไรวะไม่หนุกเลย
โอ้อะไรวะ
ไฟมันอยู่ประจำ
หุ่นอยู่ทางเดินนะเมื่อกี้
โอ้โหไอ้เหี้ยสเตซี่แบบแมรี่แม่ง jump scare กูไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังไม่โดนเลยว่ะกระจอก
ไหนแมรี่
แมรี่มา jump scare กูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว
นั่นไง
อ้าวไม่เราไม่โดน
เออก็โดนกันหมดแล้วนะ
อันนี้ไม่มีอะไรอ่ะฝั่งนี้
เออ
โย
น่าอยู่ชั้นสองนะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมห้องมันแดงอะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ทำไมในห้องแดงวะ
ทำไมห้องมันแดงอะทำไมห้องมันแดงอ้าวเลือดลด
เฮ้ย
เลือดลดเลือดลด
เฮ้ย
มีผีตอด แล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ผีผี อย่าเดินไปทางเดียวอ่ะผีดิวะ
เอ้ว
มิน
อะไรอะ
มิน
มันเดิน
อะไรมันตามอ่าเมลี่เมลี่ตามเรา
วิ่งไปวิ่งไป
ไม่ได้หายไปไหน
เฮ้ย
ไม่รู้อะเมลี่เสื้อขาวผมแดง
ไปหาพี่กายแล้ว
ห้องล็อกห้องล็อก
เออ นี่ไงเจอแล้ว
เกือบตายไปที่
เจออะไรอ่ะ
เจอคลิป
นี่รถก็หาย
เจอคลิป
มาที่ห้องนี้เลยไหมอะ
อุ้ย อุ้ย โอ้ย
โดนเร็ว
เออดูหน่อยเยอะ มิน
เฮ้ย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 
มิน
เฮ้ย
มันแล้ว
ด้านล่างด้านล่าง
ใครไป
ไอ้ยมันอยู่ข้างหน้า
เอ้ย
ใครเป็นกดอะไรวะ
เฮ้ยมันตามเรา มันตามเราเออ
ใครไปกดอะไร
ถ้ากดกระดิ่ง หลอกเลย
มีกายมันมา
เฮ้ย แมรี่อยู่
เฮ้ยมันตามเรา มันตามเรา มันตามเรา เมลี่ไม่เลิกตามเราเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะจดหมาย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว
อืม หวังว่าเราจะ
โอ้พี่กายโดนผีเลิกเลย
เจออะไร
ทำไมมันมืดจัง
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอุ้ยโดนโดน
ใช่
โดนแล้วโดนแล้วครับ
ตัวอะไร
ไม่รู้ ปิดตาครับ
นี่อะไร
อุ้ย
อ๋อแจ็คบอกว่าแบบเหมือนบ้านหลังนี้อะมันมีสิ่งที่แบบไม่ชอบมาพากลเท่าไหร่
เฮ้ย
เขาก็รู้สึกแบบเออ ไม่ค่อยดีนั่นแหละ
กลัวนะเว้ย
อย่าไปกลัวพี่กาย
มีสิ่ง
ฉันรู้
Always do
always do
ควร
ฉันรู้
รอบนี้อยู่ในห้องใต้หลังคารอบนี้ห้องใต้ดิน
กริ๊งกริ๊ง
อ้าว
เจอแล้ว
คนนี้ใครวะ
ริงริงริง
ริงริงริง
ไอ้ริงริงริงนี่มัน
จบแล้ว
จุดจบของแมรี่
วางไง ริงริงมันอยู่ข้างบน
One last time
ห้องนอนอ่ะกูเคยเห็นอยู่ไอ้แผ่นนี้
ใช่
อ้าวโดนถ่ายด้วย
เฮ้ย
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
ว่าจบไววะ
แป๊บเดียว
อ้าวแค่นี้
โอ้ย
เพราะเพราะเรา
เองเหรอ
นอนดีกว่านอน
โปรแล้วพวกเราโปรแล้ว
นอนแล้วนอนแล้ว
ไม่สงสัยเขาขี้เกียจสร้างแล้วเว้ยใจ
เออ
คือแบบเอาทุนไปสร้าง chapter แรกหมดแล้ว
ก็ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ
<laughs> ปิด พูดปิดรายการ
ที่เข้ามาร่วมเล่น เข้ามาร่วมดู อ่า ดูกี่คนวะ
คนเดียว
คนนอกเนี่ยดูคนเดียวครับรู้สึกขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจ ครับขอบคุณครับปิดคลิปครับ
ยืนดูสองคน
บาย บาย
คือชุดนี้เอามาจากไหนอ่ะไม่มีคนใส่
ครับโชคดีอะ